ผ่านไปอีกหนึ่งเกมในศึกไทยลีก1และดูเหมือนสถานการณ์ของนครปฐมยูไนเต็ดจะยิ่งตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ หลังเปิดบ้านพ่ายบีจีปทุมยูไนเต็ด 1-4 ในเกมล่าสุดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขายังจมอยู่โซนท้ายตารางห่างจากพื้นที่ปลอดภัยถึง 8 คะแนนแต่ยังมีเกมอยู่ในมืออีกหนึ่งนัดโค้ชธงชัยสุโกกีออกมาเปิดใจหลังจบเกมยอมรับว่าทีมพลาดไปถึง 2 นัดติดต่อกันทำให้พวกเขาต้องเร่งเครื่องในช่วงที่เหลือของฤดูกาลโดยเฉพาะ 4 เกมในบ้านที่จะเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจหนีตกชั้นเกมนี้เริ่มต้นด้วยความเข้มข้นแต่บีจีปทุมใช้ความเฉียบคมและประสบการณ์กดดันแนวรับของนครปฐมจนมาได้ประตูขึ้นนำเร็วทำให้เจ้าบ้านต้องเปิดเกมบุกแลกและนั่นคือจุดที่เกมเปลี่ยนไปพื้นที่ว่างหลังแนวรับทำให้แนวรุกของบีจีปทุมมีโอกาสโจมตีมากขึ้นก่อนจะจบเกมด้วยชัยชนะของทีมเยือนไปแบบขาดลอย 1-4 สำหรับนครปฐมปัญหาหลักคือเกมรับที่เสียประตูง่ายและการจบสกอร์ที่ยังไม่เฉียบขาดพอแม้จะมีจังหวะสวนกลับแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้โค้ชธงเองก็รู้ดีว่าหลังจากนี้พวกเขาต้องเร่งแก้เกมโดยเร็วเพราะเหลือเพียงไม่กี่นัดให้ลุ้นเก็บแต้มสำคัญสถานการณ์ตอนนี้นครปฐมยูไนเต็ดแข่งไปแล้ว 24 นัดมีเพียง 18 คะแนนรั้งอันดับ 15 รองบ๊วยของลีกและต้องทำคะแนนไล่ตามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่อยู่ในโซนปลอดภัยซึ่งทิ้งห่างถึง 8 คะแนนแต่ยังเหลือโปรแกรมในมือโค้ชธงโพสต์ข้อความกระตุ้นลูกทีมและแฟนบอลว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้แม้โอกาสจะน้อยลงแต่เราจะสู้กันจนวินาทีสุดท้ายภารกิจหนีตกชั้นเริ่มต้นแล้วเกมต่อไปนครปฐมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับมืออุทัยธานี FC ในวันเสาร์ที่ 15 มีนาคมเวลา 18 นาฬิกาที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนี่จะเป็นเกมที่สำคัญสุดๆเพราะหากเก็บ 3 คะแนนได้จะช่วยเพิ่มความหวังให้กับทีมแต่ถ้าพลาดอีกเกมหนีตายของพวกเขาอาจจะจบลงเร็วกว่าที่คิดแฟนบอลนครปฐมเตรียมตัวให้พร้อมถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องสู้ให้ถึงที่สุดมารอดูกันว่าเสือป่าราชาจะสามารถพลิกสถานการณ์และรักษาสถานะบนลีกสูงสุดได้หรือไม่ติดตามกันต่อไปไทยลีก1ฤดูกาลนี้ยังไม่จบดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล